เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Garena Free Fire Max นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวชุดโกลรอยัลใหม่นะครับนะ ใน Garena Free Fire Max นะครับนะ อันนี้เป็นโหมด Rank สี่ วี สี่ นะครับผมนะ ไปละ วันนี้อาจจะเปิดคลิปแบบรีบร้อนหน่อยนะ เพราะว่ามัน ตอนเวลาอัดหน้าจอไอเนี่ยตอนอัดอยู่นะล็อบบี้นะครับเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ตัวระเบิดน่าจะอยู่ตรงกล่องนะครับทุกคน เราจะโฟกัสที่ตัวมนุษย์ป้านั้นก่อนนะ ไม่ได้กินกูหรอกไอ้ระเบิดอ่ะอืม มันน่าจะหมดแล้วแหละตังค์มันอ่ะ จากจากนั้นก็ไปไล่ต่อยคนอ่ะ เออมาดิมาดิ เอ้ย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  นั่งดื่มยาไปดอกหนึ่งสวยเพื่อน มาดันเลย เอาหัวไปเป็นหนึ่งจังหวะนี้เจ็บมากเจ็บมากตอนนั้นอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยโดน ยู เอส พี เย็ดแม่
First blood.
โอ้โห เพื่อนมันก็ยังจะชุบนออ่ะท่อไอ้ มามาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะชนะได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันมาดูกันว่าคน โอ้โหมันมันยิงกันอย่างนี้เลยหรือ
ช่วยด้วย
มันยิงกันอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย ยังไงครับยังไงครับโอ้โหจังหวะนี้ ทางทีมตรงนั้น
Double kill.
ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับได้ มี ยู เอส พี สองแล้วนะครับนะ มาดูกันนะว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ
เพื่อนมีสองตัวหลังกล่อง
เพื่อนต้องขึ้นข้างบนอ่ะจริงนะ หรือเปล่าโอ้โหมันดักล่างเลยอ่ะทุกคน อ่าแต่ถ้าเพื่อนอยู่บนเพื่อนน่าจะได้เปรียบ เฮ้ยโดนไปเม็ดนึง เสียยาครึ่งกล่อง
Double kill.
<laughs> ยาครึ่งกล่อง อ๋อมีคนเดียวครับจังหวะนี้ครับทุกคน อ่ามาดูมาลุ้นกับเพื่อนกันนะครับว่าจะชนะเปล่านะครับทุกคนนะ ต้องชนะมาให้ได้นะครับ ถ้าไม่ชนะก็ไม่ลงนะครับ <laughs> ไม่ชนะก็ไม่ลง <laughs> ไม่ชนะก็ไม่ลงยีเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เพื่อนบอกชักจะหยามกันไปแล้วนะ ฉันต้องลงแล้วนี่โอ้ ไม่รอด สวยเฮ้ย
Triple kill.
เฮียเลือดเหลือห้ายัดเคเออเด็กกันละเพื่อนสวยสวยนั่นจะมันไง อืม อ๋อ เลือดเพื่อนเราเหลือห้านะครับอืม ต่อยไปบัตรละร้อย <laughs> เพื่อนมีกาจ้ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูชุดก่อน นี่นะครับ อันนี้แว่นแว่นไม่เกี่ยวนะกับแป้งนะครับนะ ผมใส่เพิ่มมาเฉยๆ เพื่อให้มันดูดีมีสง่า ก็ค่อนข้างเท่นะครับ ผมชอบทรงผมมาก ถ้าคนดูไม่เป็นก็จะมองว่า ถ้าคนไม่เคยเห็นก็จะมองว่าเป็นทรงผมเติมอะไรอย่างงี้นะครับผม อ่า เอ้ยเอ้ยฝั่งนู้นเข้า ขวาเข้าอ่ะทุกคน โอ้ตรงนี้เพื่อนเล่นระเบิด
First blood.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห เกือบร่วงแล้วครับเรา โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ครับผม ใครมันจะไม่ไหวครับเนี่ย มาหนึ่ง สองหนึ่งว่ะ โอ้โห ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ โอ้โห ทุกคน มีของผมตัวนึงอ่ะ เพื่อนไม่เห็นนะเมื่อกี้
Double kill. Double kill.
โอ้แพ้ เยส แอ็ก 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 ทำไมอ่ะ ไม่ชูเพื่อนหรือ สงสัยไอ้เช่นนี่ไม่รักเพื่อนนะ <laughs> ไม่รักเพื่อนนะ ไม่รักเพื่อนนะ <laughs> มา ยู เอ็ม พี เทพเจ้า อันนี้ก็เป็นปืน ยู เอ็ม พี แห่งวงการไฮไลท์ เป็นปืนแห่งวงการไฮไลท์อีกปืนหนึ่งนะครับนะ เออ กระโดด scope ยิงเหมือน เอ็ก เอ็ม แปด ได้นะครับ ผมว่าน่าจะทำง่ายกว่า เอ็ก เอ็ม แปด อีกนะ ที่ผมทำมา มัน ผมว่ามันทำง่ายกว่า เอ็ก เอ็ม แปด อีกอะ เอ็ก เอ็ม แปด นี่ทำยากมากนะครับนะ ไปล่ะ เราต้อง ชนะให้ได้ สี่หนึ่ง ต้องชนะด้วยสกอร์สี่หนึ่งให้ได้
พบศัตรูแล้ว
เพราะหินแต่นานแล้วเพื่อนเอ๋ย ตรงนั้นเพื่อนอยู่ยังไปไม่ได้วะ ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนตรงนี้
First blood.
โหเจ็บมาก คนตัวนั้นเจ็บมากอ่ะ ตัวลงรั้ว โอ้โห ชิบหายแล้ว น่าจะอีกนัดเดียว น่าจะล้มแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โหแล้วเพื่อนตายไปสองครับทุกคน
ขอโทษ
โอ้โห เพื่อนตายไปสอง ไปย่อทำเหี้ยอะไร โอ้โห ทุกคน ชิบหายแล้ว สอง สองสามแปด หากว่าดีมันไปไหนแล้ววะ หายว่ะทุกคน ขึ้นบ้านดีกว่านะครับ ผมว่าผมขึ้นบ้านดีกว่า ได้ โอ้โห โคโน่ครับทุกคน ดาวไว้ครับทุกคน ชิบหายแล้วครับทุกคน
Double kill.
อ้าว โนนโนนโนนนอนปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนไม่ไหวไม่ไหว ลุกขึ้นมานั่งก่อน ใครมันจะไปโยนถึงว่าไกลขนาดนั้นนะ ถามจริง ไม่ไหวแล้วผมต้องลง ไม่น่ารอด เฮ้ยรอดเฉย เฮ้ย โอ้โหไม่น่ารอดมันไม่รอดอยู่แล้วอ่ะอืมเปิดพัดลมแป๊บไปที่ร้อนที่หาย
Triple kill.
แม่งตอนบ่ายแม่งแอร์ไม่เย็นเลย มาแต่เล่น เอ ซี แปดสิบบ้าง แพ้ก็เอาลงเหมือนเดิมแหละ <laughs> แม่งแต่วันนี้น่ะตอนผมเล่นตาแรกกับผมเล่นโคตรตึงเลย เกรดสามแล้วเมื่อเช้าเนี่ยไม่ใช่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยตอนบ่ายอ่ะเนี่ย ประมาณบ่ายหนึ่งที่ผมเล่นอ่ะ เล่นโคตรเวอร์อ่ะ แบบชนะสี่ศูนย์อ่ะแบบขนาดแบบ มีพวกผู้เล่นเก่าๆอ่ะพวกเวลเจ็ดสิบบวกอ่ะอืม ผมเลเวลห้าสิบอ่ะ โอ้โห นึกว่าปืนไอ้นึกว่าปืนกลยัดแม่
First blood.
โดนไปเม็ดนึง แล้วเพื่อนมันชอบไปล้มด้วยกันน่ะ โอ้ยเนาะ เวรกรรมเวรตะไลมากตอนเนี้ย
Double kill.
เพราะว่าปืนชาร์จผมก็ไม่มีไง มันจะไปชาร์จเพื่อนนั้นนั่นน่ะ เวรตะไลแล้วทุกคน ไปหาเพื่อนแล้วอ่ะ สวยเพื่อนยิงได้ไปตัวหนึ่ง โอ้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ย กระสุนไม่มี
ให้ไวเลยมันชุบกันแล้ว
Double kill.
อ๋อกูได้กระสุน
Triple kill.
เมื่อกี้เพื่อนชุบไม่ทันว่ะ ได้กระสุนสองมาละ ตาย สัตว์มาดีมาดี เจ้าลือ เจ้าลือจะเอาลือ มาดีเจ้าลือ หืม เล่นกับพี่ก็ยากหน่อยนะน้อง ก็ต้องทำใจไว้นะสนัง แบบคลิปโนตัดโนตึง โนตึงเฮียอะไรล่ะ ว่าไงเพื่อน จะยกทำไมเพื่อน
กระสุนลูกซอง
ฮะ อ๋อกระสุนลูกซอง นึกว่าจะเอาอะไรอะเถอะ ก็ไม่พูดตั้งแต่แรกก็ชกอยู่ได้ ดาว
First blood.
ดาวสอง มาดิ ตี้ ตี้กูตื่นแล้ว ตี้กูตื่นแล้ว เมื่อกี้ตี้กูหลับเฉยๆ อืม เอ้าทำไมไม่มีเก็บเสียงอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ใส่ skill ราฟาเอลมานี่หว่า
Double kill.
เจ้าเหลือ เจ้าเหลือ เจ็บมาก พันยาแน่นอน ไอตัวเนี้ย ชาร์จเลยดีกว่า เอ็ม พี ชาร์จ สุดยอดเลยครับพี่ ไหนวะ เอาหายอ่ะ เอา ตายแล้วลือ <laughs> ตายแล้วลือ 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 <laughs> ตายแล้วลือ เฮ้ย เอ็ม พี สี่สิบ ทุกคน เฉีย ได้ เอ็ม พี สี่สิบ มาก็ยังดีนิดหน่อย เอ้า เอ้า อะไรหรือ ตายแล้วเหรอ เอ้า งงนะ งงนะ
ฉันอยากได้ปืน
ตายแล้วเลย ยู เอ็ม พี เล่น ยู เอ็ม พี เหมือนเดิมดีกว่า ผมอยากฝึกกระโดด มันจะได้เป็นการแบบว่าฝึกกระโดดสโคปยิงหัวด้วยไง เออ เพราะว่าผมก็พอทำได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบเข้าหัวทุกเม็ดอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้ดึงขนาดนั้นนะ อืม คาดว่ามันน่าจะออกขวาหมดครับทุกคน มันน่าจะออกขวาของผมอ่ะ ไม่ใช่ ออกขวาผมซ้ายมันอ่ะ อ๋อ นั่งเองเฉยเลย อ๋อ อยู่ในนี้ว่ะ ไม่รู้ทำไง ชาร์จเลยแล้วกัน เอ้ย ร่วง
First blood.
ตายไปแล้ว นรก ลูกสองของก็ไม่ก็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 ไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะ อืม <laughs> ก็ก็แบบว่ากระสุนหกร้อยนัดอ่ะ อืม ยิงหมดตี ตูม มีกระเป๋า
Double kill.
วัยรุ่นซินามู <laughs> วัยรุ่นซินาบูเฮ้ยวัยรุ่นซินามู อ่ะกูขังมึงด้วยทั้งนั้นอ่ะ อ่ะ ไม่ต้องออก ไม่ต้องออกนะครับน้อง อ้าว เออ นั่นแหละเพื่อน ไม่ต้องให้มันออก <laughs> มันอบกลิ่นควันไปนะครับ กลิ่นควัน กลิ่นควัน เอากินควันไป โอ้โห ชนะแล้วครับทุกคน โอ้โห เกือบเทคเดียวผ่าน ปกติบางคลิปอัดหลายคลิปมาก อัดอัดหลายครั้งมากกว่าจะกว่ากว่าจะชนะ อืม โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างนะครับว่าผมได้ เอ็ม วี พี อะครับ อืม ก็ยังก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็สำหรับ คลิปวันนี้นะครับนะ ก็รีวิวชุดกอรอยัลมาแล้วนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่อยากกดออกล็อบบี้เลยนะครับว่า คือมันอัดล็อบบี้แล้วมัน lag นะครับนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนอัดตอนเล่นนะมันจะ lag หรือเปล่าเด็กครับผมบ๊ายบาย see you again อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ See you again next time. บ๊ายบาย.